หากใครที่กำลังมองหาคอนโดน่าอยู่ ราคา 6,000 บาทต่อเดือน พิกัดถนนลาดกระบัง เราขอแนะนำที่นี่เลย dcondo อ่อนนุชสุวรรณภูมิ ที่นี่อยู่ใกล้กับแอร์พอร์ตลิ้งบ้านทับช้าง เดอะพาซิโอมอลล์ และ habitomall ครับ ที่นี่เป็นตึกแบบ low rise สูง 8 ชั้น มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยครับ เช่น สวนหย่อม ที่จอดรถ สระว่ายน้ำ ฟิตเนส และระบบรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมงครับ ตัวห้องมีพื้นที่ 30 ตารางเมตร เป็นห้องแบบสตูดิโอ มี 1 ห้องนอนและ 1 ห้องน้ำครับ ห้องนั่งเล่นนะครับ ก็จะมีชั้นวางรองเท้า ชั้นวางของ โต๊ะทำงาน กระจก โซฟา และโต๊ะเล็กครับ ส่วนถัดมาจะเป็นห้องนอนนะครับ มีเครื่องปรับอากาศ โต๊ะเครื่องแป้ง ตู้เสื้อผ้า เตียงนอน โคมไฟ และมีหน้าต่างให้ชมวิวกันครับ ส่วนถัดมาเป็นห้องครัว มีตู้เย็น ซิงค์น้ำ และเตาไฟฟ้าครับ ส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นห้องน้ำ มีชุดสุขภัณฑ์ มีผ้าม่านกั้นโซน และมีเครื่องทำน้ำอุ่นครับ หากใครสนใจคอนโดนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลย ขอบคุณที่รับชมครับ